สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มานำเสนอ สี่สิบห้า แรงครับ คันนี้ สี่สิบห้า ดี ไอ จดทะเบียนปี ห้าสาม ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ด้านหน้าตราช้างผ่านหลังเป็นผานหกครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ ตัดตามสภาพนะครับ มีบางอย่างที่ต้องเก็บบ้างครับ เครื่องดีครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติหางหลังไม่กระตุกครับ ท่านใดสนใจแวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สามกิโล ห่างสี่แยกวันจาน เจ็ดกิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไง โทรมาได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ